สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะของเรากับฟังธรรมะสอนใจก่อนนอนช่องที่จะพาทุกท่านเรียนรู้และเข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนำทางชีวิตให้พบกับความสุขสงบที่แท้จริงครับ ในวันนี้นะครับอยากจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจกับหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นก็คืออริยสัจสี่ครับบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยแต่เชื่อเถอะนะครับว่าถ้าเราได้ลองเปิดใจเรียนรู้และทำความเข้าใจอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีวิตต่อโลกและต่อปัญหาต่างๆไปอย่างสิ้นเชิงและจะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและสงบเย็นมากยิ่งขึ้นครับ อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบจากการตรัสรู้ของพระองค์เองและทรงนำมาสั่งสอนพวกเราทุกคนครับชี้ให้เห็นถึงต้นตอของปัญหาในชีวิตและวิธีที่จะก้าวพ้นจากปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างยั่งยืนไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนับถือศาสนาอะไรอริยสัจสี่ก็เป็นหลักสากลที่สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกคนทุกเวลาและทุกสถานการณ์ครับซึ่งอริยสัจสี่นั้นประกอบไปด้วย หนึ่ง ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจสภาพที่ทนได้ยาก สอง ก็คือสมุทัยคือต้นเหตุของทุกข์ สาม นิโรธคือความดับทุกข์การพ้นจากทุกข์ และสี่ มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ลองจินตนาการดูนะครับว่าหากเราป่วยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราป่วยเป็นอะไร นั่นก็คือทุกข์ แล้วหาให้เจอว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราป่วยนั่นก็คือสมุทัย หลังจากนั้นเราจึงจะรู้ได้ว่าต้องรักษาให้หายได้อย่างไรนั่นก็คือนิโรธและสุดท้ายก็คือการกินยาหรือปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของหมอนั่นก็คือมรรคครับ เพื่อให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นๆอริยสัจสี่ก็เปรียบเสมือนแผนการรักษาโรคของชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบและเมตตาบอกทางให้กับพวกเราทุกคนนั่นเองครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับอริยสัจข้อแรกกันนั่นก็คือทุกข์นะครับ เมื่อได้ยินคำว่าทุกข์หลายคนอาจจะคิดถึงความทุกข์ทางใจความเศร้าความเสียใจความผิดหวังแต่จริงๆแล้วทุกข์ในทางพระพุทธศาสนามีความหมายที่กว้างกว่านั้นมากนะครับพระพุทธเจ้าทรงจำแนกความทุกข์ออกเป็นหลายประเภทแต่ที่สำคัญและใกล้ตัวเราที่สุดก็คือ ชาปิติ ทุกขา การเกิดทุกข์ ฟังดูแล้วอาจจะตกใจว่าแค่เกิดมาก็เป็นทุกข์แล้วหรือ ใช่ครับ เพราะการเกิดมานำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง การเติบโต การแก่ การเจ็บ และการตาย สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ และนำมาซึ่งความทุกข์ในที่สุด ลองคิดดูนะครับ ตั้งแต่เราเกิดมา เราก็ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดต่างๆ ตั้งแต่ตอนคลอด ตอนหิว ตอนป่วยไข้ นี่คือความทุกข์พื้นฐานของการมีชีวิตครับ ชราปิทุกขา ความแก่เป็นทุกข์ เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเราก็เสื่อมถอยลง กำลังวังชาลดลง ผิวหนังเหี่ยวย่น สายตาฝ้าฟาง โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนง่ายขึ้น ความแก่ทำให้เราไม่คล่องตัวเหมือนเดิม ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนเมื่อก่อน นี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายที่ร่วงโรยไปตามกาลเวลา ใครบ้างไม่อยากเป็นหนุ่มสาวตลอดไป แต่ความเป็นจริงก็คือทุกคนจะต้องแก่ครับ มรณัมปิทุกขัง ความตายเป็นทุกข์ ไม่มีใครอยากตาย ไม่มีใครอยากพลัดพรากจากคนที่รัก จากสมบัติพัสถาน แต่ความตายเป็นสัจธรรมที่ทุกคนต้องเจอ เป็นที่สุดของความทุกข์ เพราะมันคือการสิ้นสุด การพลัดพรากจากทุกสิ่งที่เรายึดถือ พยาธิปิทุกขา ความเจ็บป่วยเป็นทุกข์ เมื่อร่างกายเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดเล็กๆ ไปจนถึงโรคร้ายแรง เราก็ต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ต้องกินยา ต้องไปหาหมอ บางครั้งก็ต้องนอนโรงพยาบาล นี่คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราครับ โสกะปริเทวะทุกขะ โทมนัส อุปายาสาปิทุกขา ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ นี่คือความทุกข์กายทุกข์ใจที่ชัดเจนที่สุดครับ เมื่อเราเจอเรื่องไม่สบายใจเช่น เสียคนรัก สูญเสียของมีค่า ถูกตำหนิ เราก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ร่ำไห้ คร่ำครวญ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความทุกข์ทรมานในจิตใจของเราครับ อัปปิเยหิ สัมปะโยโคทุกโข การประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ไม่พอใจ ก็เป็นทุกข์ การต้องอยู่ร่วมกับคนที่เราไม่ชอบ การต้องทำในสิ่งที่เราไม่เต็มใจ การเจอสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา เช่น การจราจรติดขัด รถเสีย ฝนตกในวันที่ไม่อยากให้ตก สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความหงุดหงิดไม่สบายใจให้กับเราทั้งนั้นครับ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจก็เป็นทุกข์ นี่คือความทุกข์ที่รุนแรงมาก เมื่อเราต้องจากคนที่เรารัก จากทรัพย์สินที่เราหวงแหน จากตำแหน่งหน้าที่ที่เราเคยภาคภูมิใจ เมื่อต้องสูญเสียไป ความเศร้าเสียใจก็จะถาโถมเข้ามา ยัมปิจฉังนะลัพภติตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ เราทุกคนมีความต้องการ มีความปรารถนาอยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนี้ แต่เมื่อความปรารถนานั้นไม่สมหวัง เราก็เกิดความทุกข์ เกิดความผิดหวัง ไม่สบายใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในชีวิตประจำวันของเราครับ ทั้งหมดนี้คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าต้องการให้เรามานั่งเศร้าเสียใจ แต่ท่านต้องการให้เราเห็นความจริงตามที่เป็นจริง เมื่อเราเห็นความจริง เราจึงจะสามารถหาทางออกได้ เหมือนการที่เราต้องยอมรับว่าเราป่วยก่อน ถึงจะหาทางรักษาได้นั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกข์คืออะไร เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าอะไรคือต้นเหตุของทุกข์เหล่านั้น ซึ่งก็คืออริยสัจข้อที่สอง สมุทัยครับ สมุทัยก็คือตัณหา หรือว่าความอยากนั่นเองครับ ความอยากนี่แหละครับที่ผลักดันให้เราเกิดมาทุกข์ต่างๆนานา พระพุทธเจ้าทรงจำแนกตัณหาออกเป็นสามประเภทหลักๆก็คือ หนึ่ง กามตัณหา ความอยากในกามคุณทั้งห้าคือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ที่น่าใคร่ น่าปรารถนา พูดง่ายๆก็คือความอยากได้ในสิ่งที่เรามองเห็นสวยงาม อยากได้ยินเสียงเพราะๆ อยากลิ้มรสอาหารอร่อยๆ อยากได้กลิ่นหอมๆ อยากสัมผัสสิ่งที่นุ่มนวลน่าสบาย เช่น อยากได้เสื้อผ้าสวยๆ อยากกินอาหารดีๆ อยากได้รถหรูๆ อยากมีบ้านใหญ่ๆ อยากมีความสัมพันธ์ที่สวยงาม สิ่งเหล่านี้คือความอยากที่มาจากสัมผัสทั้งห้าของเราเองครับ สอง ภวตัณหา ความอยากเป็น อยากมี อยากได้ ที่คงที่ถาวร นี่คือความอยากที่จะคงอยู่หรือเป็นอยู่ในสภาพที่ดีๆ เช่น อยากมีชีวิตที่สุขสบายตลอดไป อยากเป็นคนร่ำรวยตลอดไป อยากมีอำนาจ อยากเป็นที่ยอมรับ อยากเป็นอมตะ ไม่อยากแก่ ไม่อยากตาย ความอยากเป็นในสิ่งที่ดีๆเหล่านี้เองที่ทำให้เรายึดติดและกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเราอยากให้สิ่งดีๆเหล่านั้นคงอยู่ตลอดไป สาม พิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น อยากให้ไม่มี อยากให้ไม่ได้ อันนี้จะตรงข้ามกับภวตัณหา นี่คือความอยากที่จะไม่เป็นในสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ปรารถนา เช่น ไม่อยากแก่ ไม่อยากป่วย ไม่อยากจน ไม่อยากถูกเกลียด ไม่อยากพลัดพราก ไม่อยากมีชีวิตที่ลำบาก ความอยากที่จะหนีจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเหล่านี้ ก็เป็นต้นเหตุของความทุกข์เช่นกันครับ เพราะในความเป็นจริง เราไม่สามารถหนีจากสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด เมื่อเราได้รู้แล้วว่าอะไรคือทุกข์ และอะไรคือต้นเหตุของทุกข์ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะสามารถพ้นจากทุกข์ได้อย่างไร นั่นก็คืออริยสัจข้อที่สาม นิโรธนั่นเองครับ นิโรธก็คือความดับทุกข์หรือการดับตัณหานั่นเองครับ เมื่อต้นเหตุของทุกข์คือความอยาก เมื่อเราดับความอยากลงได้ ทุกข์ก็จะดับไปเองครับ การดับทุกข์นี้ไม่ใช่การหนีปัญหา หรือการไม่รับรู้อะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นการดับความอยากที่จะยึดติดในสิ่งต่างๆ ดับความอยากที่ทำให้เราวิ่งวุ่น ดับความอยากที่ทำให้เราเกิดความกังวล หรือความผิดหวัง ลองนึกภาพง่ายๆดูนะครับ ถ้าเราอยากได้ของสิ่งหนึ่งมาก พอไม่ได้เราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราปล่อยวางความอยากนั้นลงไปได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็จะไม่มีความทุกข์ ถ้าเรากลัวความแก่ความตายมาก เราก็จะทุกข์ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเข้าใจและยอมรับในความเป็นจริงของธรรมชาติว่าทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เกิด แก่ เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดา เราก็จะลดความยึดติดลง และความทุกข์จากความกลัวเหล่านั้นก็จะลดลงไปด้วย ถ้าเราโกรธใครสักคนมาก ความโกรธนั้นคือความทุกข์ แต่เมื่อเราปล่อยวางความโกรธลง ให้อภัย ไม่ยึดติดกับมัน ความทุกข์นั้นก็จะดับไป นิโรธจึงเป็นการดับที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แค่ปลายเหตุ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการถอนรากถอนโคนของปัญหา ด้วยการดับความอยาก ดับตัณหาในใจของเราครับ การดับทุกข์สูงสุดในพระพุทธศาสนาเรียกว่า นิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตปราศจากกิเลส ตัณหา และความทุกข์ทั้งปวง เป็นความสงบที่แท้จริง ซึ่งอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ในชีวิตประจำวัน เราสามารถฝึกฝนการดับความอยากเล็กๆน้อยๆไปได้เรื่อยๆครับ เช่น เมื่อเราอยากกินขนมหวานมากๆ แต่รู้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพ เราก็ฝึกที่จะหักห้ามใจ ไม่กินหรือกินให้น้อยลง นั่นก็เป็นการฝึกดับตัณหาอย่างง่ายๆครับ มาถึงอริยสัจข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเรารู้ว่าทุกข์คืออะไร ต้นเหตุคืออะไร และการดับทุกข์ทำได้อย่างไร ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่า เราจะเดินทางไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างไร นั่นก็คือมรรคครับ มรรคคือ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ หรือทางสายกลางนั่นเองครับ มรรคที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและสั่งสอนเรียกว่า มรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบด้วยการปฏิบัติแปดประการดังนี้ครับ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ การมีความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ว่าทุกข์มีจริง เหตุของทุกข์มีจริง การดับทุกข์มีจริง และหนทางแห่งการดับทุกข์ก็มีจริง เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ เหมือนเราต้องเชื่อแผนที่ก่อน ถึงจะเดินทางได้ถูกต้อง การมีมุมมองที่ถูกต้องจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้อง สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ การคิดในทางที่ดีงาม ไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดพยาบาท ไม่คิดที่จะทำร้าย เมื่อมีความเห็นถูกแล้ว เราก็ต้องคิดให้ถูกด้วย คิดไปในทางที่จะสร้างประโยชน์ และไม่สร้างโทษให้กับตัวเองและผู้อื่น สาม สัมมาวาจา การพูดชอบ การไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดเพ้อเจ้อ การพูดเป็นสิ่งสำคัญมากครับ คำพูดที่ดีสร้างมิตร คำพูดที่ร้ายสร้างศัตรู การพูดจริง พูดมีประโยชน์ พูดด้วยเมตตา ย่อมนำมาซึ่งความสงบสุขครับ สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม การกระทำที่ชอบคือการรักษาศีลห้านั่นเองครับ การไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกาย ย่อมทำให้ชีวิตเราสงบสุข ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การประกอบอาชีพสุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การมีสัมมาอาชีวะจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องมีเรื่องเดือดร้อนใจจากการทำอาชีพที่ไม่สุจริต หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ความภาคเพียรในการละชั่ว สร้างความดีและรักษาความดีที่มีอยู่แล้ว เราต้องมีความเพียรพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ย่อท้อในการทำดี และไม่ปล่อยให้ความชั่วเข้ามาในจิตใจ เจ็ด สัมมาสติ ความระลึกชอบ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัวในทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิด สติคือเครื่องกั้นภัย คือการรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไร พูดอะไร คิดอะไร จะช่วยให้เราไม่เผลอไปทำในสิ่งที่ไม่ดี แปด สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ การตั้งจิตให้มั่นคง แน่วแน่ อยู่ในอารมณ์อันเดียว เพื่อให้จิตสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อมีสติแล้ว การฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจของเราสงบ มีพลัง และสามารถมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน มรรคมีองค์แปดนี้ คือเส้นทางสู่การดับทุกข์ครับ ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปที่จะปฏิบัติ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปบวชเท่านั้นถึงจะทำได้ แต่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนครับ เช่น การที่เราฝึกพูดแต่สิ่งดีๆ สัมมาวาจา การที่เราตั้งใจทำงานที่สุจริต สัมมาอาชีวะ การที่เรามีสติรู้ตัวในขณะที่เรากำลังกิน กำลังเดิน กำลังทำงาน สัมมาสติ สิ่งเหล่านี้คือการปฏิบัติธรรมที่ทุกคนทำได้ครับ สรุปแล้ว อริยสัจสี่คือแผนที่ชีวิตที่พระพุทธเจ้ามอบให้เรา เพื่อให้เราเข้าใจปัญหา หรือว่าทุกข์ รู้ต้นเหตุของปัญหา สมุทัย รู้ว่าเราสามารถพ้นจากปัญหานั้นได้ นิโรธ และรู้หนทางที่ก้าวพ้นจากปัญหาเหล่านั้น มรรค เมื่อเราทำความเข้าใจและนำอริยสัจสี่มาปรับใช้ในชีวิตของเรา เราจะเห็นได้ว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องจมอยู่กับมัน แต่เป็นโอกาสที่เราได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง และเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆได้อย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข ไม่ว่าจะต้องเจอสถานการณ์ใดๆก็ตาม ขอให้ทุกท่านนำหลักธรรมอริยสัจสี่ไปพิจารณาและฝึกฝนในชีวิตประจำวัน เพื่อความสุขสงบที่ยั่งยืนของตัวท่านเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังในวันนี้ หากมีข้อสงสัยหรืออยากให้นำเสนอเรื่องราวธรรมะในหัวข้อใดเป็นพิเศษ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ต่อตระกูลสิทธิพรหมลาไปก่อน สวัสดีครับ